เลยเลยเลย
ให้เลยแตงก็ให้ได้แตงอ่ะเป็นแตงกวา
แตงกวามันกินเลย
โอ้แตงสองถุงเลยเหรอ
ยีราฟมันชอบ
สองถุงใหญ่ๆเลย เปิดกว้างๆก็ได้
ตอนนี้ที่
โนกำลัง
แกงเปล่า
โอ้อากาอากา
กินบ่
อากามาเห็นอากาอากาไม่เห็นมั้ย
โอ้ยน้ำลายยืดเว้ย
อะไร
ลูบหัวมันด้วยลูบหัวมันด้วยลูบหัวมันด้วย
เออให้มันกินแตงด้วยมึงไม่หยิบแตงให้มันกินลูก กินไหมต้นแตงมันกินไหม
อ๋อผมไม่กินผมกินอยู่ กินได้
มาเลยเลยลูกมานี่มา
กินดิเนี่ย
มานี่เร็ว
กินแตงแล้วมันเย็นจะตาย
มาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
มึงไม่ปล่อยทำไม
ต้องปล่อยลูกให้เขาไปกินข้างนอกสิลูก
อันนี้
บอ โอ้โหเคี้ยวแม่งน่าอร่อยมาก
แสดงว่าในนี่หิวกระหายกว่านี้
โอ้ยอย่างงักมือกูอ่ะ
อากาอากาอากา
โอ้โคตรแตง
อากาดูกล้องหน่อยอากา
มานู่นอีกแล้ว พยายามให้ทุกตัวนะ
มานี่มา
แต่จะพยายามให้เวลามันเดินมาหาให้มันเลย
โคตรแตงโอ้โหเคี้ยวไม่ขาด